หากพ่อกับแม่ของคุณนะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ แต่คุณเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากทั้งสองคนนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับคุณก็ย่อมมีสิทธิ์ในการรับมรดกของพ่อเช่นเดียวกันนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยนะครับ ลูกที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ เขาจะเรียกว่าบุตรนอกกฎหมายนะครับ จะมีสิทธิ์รับมรดกจากพ่อได้ก็ต่อเมื่อพ่อได้แสดงออกซึ่งความเป็นพ่อต่อบุตรอย่างชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้นะครับ1นะครับบิดาได้รับรองบุตรนะครับ พ่อของเราเนี่ยได้จดทะเบียนรับรองคุณนะครับว่าเป็นบุตรที่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ2นะครับคำพิพากษาของศาลนะครับ มีคำพิพากษาของศาลว่าคุณเนี่ยเป็นบุตรของพ่อนะครับ3นะครับการแสดงออกอย่างเปิดเผยนะครับ เช่น พ่อได้แสดงออกอย่างเปิดเผยนะครับ ว่าคุณเนี่ยเป็นบุตรของท่านจริงๆนะครับ เช่น ใช้นามสกุลของพ่อมาโดยตลอดนะครับ พ่อเป็นผู้ออกค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พ่อไปทำบุญนะครับ พาไปพบปะสังสรรค์กับพี่น้องนะครับ ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งนะครับที่ทนายกล่าวมาข้างต้นนะครับ คุณก็มีสถานะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่ของเราก็ตามนะครับ และมีสิทธิ์ในการรับมรดกเหมือนกับบุตรที่เกิดจากการ จดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับ